มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว He graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of M C U Wang Noi District, Ayutthaya Province from the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present. Humbly rejoice in the royal merit with the grateful feeling in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the Triple Gem and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ที่เป็นผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตของมจร หลายโดยเสด็จพระราชกุศลหลายคณะด้วยกันคณะที่หนึ่งคือคณะของศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโก แห่งวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งมา ทุกวันอังคารของสัปดาห์วันนี้ได้ มอบผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์ประกอบด้วยคุณคำชัยนางธีรพัฒน์ตอดแก้ว วันนี้นำภัตตาหารข้าวหวานมาถวายพระสงฆ์ประกอบด้วยต้มยำกุ้งรวมมิตรผัดพริกสามสีห่อหมกผลไม้ชมพู่ และขนมเปียกปูนขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของพระมหาบวรปวรธรรมโมพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่สี่สิบเจ็ด เจ้าอาวาสวัดบุญนารอดและรองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช วันนี้ ได้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะของคุณแม่เพชรกตัญญูกุลและครอบครัว วันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดรวีรชาติกตัญญูกุล มาจากอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี อริยสนิทมิตรสหายวันนี้นำบริบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท พร้อมกันนั้นก็นำภัตตาหาร ข้าวหวานมาร่วมสมทบประกอบด้วยซาลาเปาหนึ่งร้อยชุดผลไม้และก็ส้มเอาวันนี้ก็ มาถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะจากนี้ไป พระสงฆ์จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลีขอได้ ชื่ออะไรนะ อาวีรวุฒินะ ดรวีรวุฒิ กตัญญูกุลนะวันนี้ว่าทำบุญอุทิศส่วนให้กับดรวีรวุฒิกตัญญูกุลได้ประกาศให้ทราบเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ละนะเดี๋ยวพระสงฆ์จะให้พรเป็น ภาษาบาลีนะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญเรื่องดีสุขสืบต่อไปพระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา ง
อิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมัน
เต
ภวันวันตรายโย สุขี
ติ
อายุโกภวสัมเพียนติ
โย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วิ
นา
สัตุมาเตภวันวันตราย สุขีเดียกายุโกภวสัม
ปิ
ติโย วิวัจจันตุสัม
อโร
โค วินัสตุมาเตภ
วั
วันตรายโย สุขีเดีย
กาย
ยุโกภวะอภิวาทนาเสียเลน
สเนจัง
วุฒาปจายโน จัตตารโ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโสยาติธัมโมจะอายังมิ
ตา
สิโต เปตานะปุจันจกตาอุลา อรัญญาเพียงโกนามัน
โน
ปะเทียนนางตัวเอ อิโอนยังปะโตอนังปะกันติโส อันตลาโตสุขิ
โต
วิโรโท ปุตตัสสะสัน
เน
อโรโก สุขิโต โห อิตาสัพเพ อิยาติปิโส อันตลา วิโรโท ปุตตัสสะสันเด อะ
โร
โกสุขิโต โห อิตาสัพเพ อิ
ยา
ติปิโส อันตลาโตสุขิ วิโรโท ปุตตัสสะสัน
เน
อโร โก สุขิ
โต
โห อิตาสัมเพ อิยาติเพียงภวตุ
สัพ
ปะมังกลังรากันตุ
สัพ
วันตานสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสเทียมะ ตุเตภวตุสัมปมังคลังรา
ขัน
ตุสัมปเทวตานสัมปสัมมา
นุภา
เวนัสตาโส เทียมภวันตุเตภวตุ
สัพ
พมังคลังราคันตุ
สัพ
ปเทวตานสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสตาโส เทีย ภาวันตุเต
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา